สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาช่วยแก้ปัญหาให้กับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นการคิดเงินแล้วพนักงานจิกเงินนะครับผมแล้วก็ลูกค้าเข้าร้านน้อยนะครับลูกค้าหน้าร้านไม่มีเลยนะครับผมหรือว่าทำอาหารไม่ทันนะครับ ล้างจานไม่ทัน พนักงานอู้นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ5พนักงานนะครับที่เราควรอัพก่อนนะครับผมให้5ดาวนะครับ ก็คือพนักงานที่1นะครับก็จะเป็นพ่อครัววีนะครับผม หรือพี่วีนั่นเองนะครับผมยิ่งเราอัพ5ดาวเต็มเมื่อไหร่นะครับก็คือจะทำอาหารได้ไวมากนะครับสับอาหารได้แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับผม ส่วนพนักงานที่2นะครับก็จะเป็นอาหนิงนะครับผมเอาไว้เรียกลูกค้านะครับ คือเราอัพ5ดาวเต็มเมื่อไหร่นะครับลูกค้าเข้าร้านแบบ เยอะมากๆนะครับผมอาจจะต้องรอแบบคิวแบบเป็น100คิวอะไรประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ถ้าใครหาได้ลูกค้าเยอะๆก็อัพไปก่อนเลยครับ5ดาวนะครับผม ต่อไปพนักงานที่3นะครับ ก็จะเป็นเจ๊เฉียบนะครับผมเป็นพนักงานแคชเชียร์นะครับเอาไว้เก็บเงินนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่มีโกงแน่นอนนะครับยิ่งอัพ5ดาวเต็มเมื่อไหร่เก็บเงินไวมากครับผมเราจะได้เงินได้ไวขึ้นด้วยนะครับสำหรับ ลูกค้ารอเช็คบิลนะครับผม ส่วนพนักงานที่4นะครับก็จะเป็นป้าหลัวนะครับผมเอาไว้สำหรับล้างจานนะครับช่วยให้เราล้างจานได้ไวขึ้นแบบ ลูกค้าเข้าร้านปุ๊บมีจานใช้ตลอดครับไม่ขาดมือนะครับผมแล้วก็แถมเรียกลูกค้าเข้าร้านได้ด้วยนะครับผม ต่อไปพนักงานที่5นะครับก็จะเป็นครูเสือนักแสดงนะครับผมเชื่อว่าทุกคนตัวนี้คือเราต้องได้ซื้อทุกคนแน่นอนนะครับ คือครูเสือเป็นนักแสดงที่ช่วยเพิ่มกำไรการขายให้เราด้วยนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอาจจะ400 500ยิ่งเราอัพ5ดาวเต็มเมื่อไหร่ก็จะบวกเยอะขึ้นนะครับผมก็จะทำให้เราได้เงินจากลูกค้าที่มารับประทานอาหารได้เยอะขึ้นด้วยนะครับผม แบบเยอะมากๆเลยนะครับอันนี้ก็อัพกันดูนะฮะ ส่วนหากอัพ5ตัวนี้ครบ5ดาวแล้วเราจะอัพตัวไหนต่อก็ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับว่าอยากอัพตัวไหนนะครับที่จะช่วยให้เราขยายกิจการได้ไวขึ้นนะครับผมอันนี้ผมก็มาแนะนำคร่าวๆนะครับ เราก็ต้อง ท่านผู้ชมก็ลองอัพกันดูนะครับผมหากอัพตัวนี้ครบแล้วอยากจะอัพตัว พนักงานเสิร์ฟอะไรพวกนี้ก็อัพได้เลยนะครับเพราะยังไงเราก็ต้องอัพทุกคนอยู่แล้วเพียงแต่ผมจะอันดับ5ตัวที่เราควรอัพมาช่วยให้เราต้นเกมก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราอยากอัพตัวไหนเราก็อัพได้เลยนะครับสมุด อัพพนักงานเราหาจากไหนก็คลิปก่อนๆเลยนะครับผมก็สอนวิธีปั๊มไว้แล้วนะครับผม โอเคครับทุกคนถ้าหากชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับ